สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้พามาดูรถดำนาเก่าญี่ปุ่นค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ISEKI นะคะ ดำนาได้หกแถว ก็คันนี้ก็จะไม่มีชุดหยอดปุ๋ยด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด เก้าจุดสอง แรง แล้วก็สามารถปรับความลึกตื้นของต้นข้าวในการดำได้นะคะ แล้วก็ ปรับจำนวนต้นข้าวที่เราจะดำได้ว่าเราจะเลือกให้ดำสี่ต้นห้าต้นหกต้นได้นะคะ ตรงหัวตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ จะมีตัวนี้นะคะ ก็จะมี สามารถปรับความเร็วตรงนี้นะคะ ที่เห็นระดับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถปรับความเร็วช้าของเพลา พี ที โอ ที่อยู่ด้านท้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า ที่อยู่ด้านท้ายนี่นะคะ ซึ่งจะมีผล ในการ ระยะห่างระหว่างการดำของกอข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานเบื้องต้นของรถกัน ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ